คนไข้รายนี้ครับมาปรึกษาหมอว่าอยากจะทำศัลยกรรมนะครับให้ใบหน้าดูสดใสขึ้นโดยที่ปรับเพียงเล็กน้อยนะครับจากการตรวจวิเคราะห์เนี่ยหมอสังเกตว่าคนไข้มีโครงหน้าที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัญหาสำคัญคือหางตาที่ตกลงนะครับทำให้ใบหน้าดูเศร้าดูไม่สดใสนะครับจริงๆไม่ขึ้นอยู่กับอายุนะครับบางคนเนี่ยอายุน้อยครับอายุแค่ 20 กว่า แต่ว่าเป็นกรรมพันธุ์หางตาตก อันนี้เราก็สามารถทำศัลยกรรมดึงหางตาได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูที่ความหย่อนคล้อยด้วยครับถ้าเป็นตามอายุส่วนมากจะอายุ 40 ขึ้นนะครับที่จะมีความหย่อนคล้อยและทำให้หางตาตกได้นะครับหมอเลยแนะนำการทำศัลยกรรมซึ่งเป็นการผ่าตัดเล็กครับคือการทำศัลยกรรมรอบดวงตาเท่านั้นนะครับนั่นคือการทำตา2ชั้นครับทำให้ชั้นตามันชัดขึ้นนะครับแล้วก็ทำการยกหางตาครับเทคนิคปัจจุบันที่ใช้ครับเรียกว่าเทคนิค temporal lift นะครับเราจะดึงหางตาโดยที่ดึงในชั้นลึกนะครับเขาเรียกว่าชั้น SMAS นะครับเวลาดึงหางตาเนี่ยมันจะขึ้นทั้งแถบเลยเหมือนการดึงหน้าช่วงบน ก็จะช่วยให้หางตาหางคิ้วยกขึ้นรอยตีนกาดีขึ้น ที่สำคัญครับจะมีแรงดึงตรงช่วงล่างครับอันนี้จะช่วยให้ใบหน้าช่วง mid face นะครับดีขึ้นด้วยโหนกแก้มยกขึ้นแล้วก็ร่องแก้มบริเวณด้านบนดีขึ้นนะครับอันนี้ถือเป็นการผ่าตัดเล็กครับสามารถจะฉีดยาชาทำได้นะครับใช้เวลาทำเพียงแค่ 30-45 นาทีก็เสร็จนะครับผลลัพธ์ที่ได้ครับเมื่อเราทำตาบนนะครับชั้นตาโตขึ้นเล็กน้อยนะครับเก็บหนังตาที่ตกแต่สุดท้ายเราก็ทำการดึงหางตาจากมุมตาที่ตกครับก็จะยกขึ้นครับบริเวณหางตาหางคิ้วก็ยกขึ้น แล้วก็เวลายิ้มนะครับรอยตีนกาก็น้อยลง คนไข้ก็มีใบหน้าที่สดใสมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้นด้วยนะครับมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ จริงๆ แล้วการทำศัลยกรรมครับเราไม่จำเป็นต้องทำเยอะครับถ้าเราวิเคราะห์ได้ตรงปัญหานะครับบางทีทำศัลยกรรมเพียงแค่ 1-2 อย่าง แต่ถ้ามันตรงปัญหาสุดท้ายก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีครับสำหรับคนที่มีปัญหารอบดวงตา แล้วก็ใบหน้าช่วงบนหย่อนก็แนะนำให้มาปรึกษาหมอก่อนนะครับว่าเราเหมาะสมที่จะทำศัลยกรรมดึงหางตาแล้วหรือยังนะครับ